แม่แดงนะครับเตี่ยฮะเป็นลูกสะใภ้
แดง ใช่ค่ะ ค่ะเป็นลูกสะใภ้
จ้า
ชาวจังหวัด
อ๋อเป็นคนอุบลค่ะอำเภอวารินชำราบ
ครับ
ถ้าใครจะ ไปเที่ยวหรืออะไรยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
อ๋อยืนหน่อยยืนหน่อย
ยินดีต้อนรับค่ะ
ชื่อหยังนะ
ถ้าจะไปเที่ยวค่ะ
ชื่อหยัง
อ๋อชื่อดอกอ้อค่ะ
ดอกอ้อ
ดอกอ้อดอกอ้อ
ค่ะ ไปถามหาก็รู้จักได้เลยค่ะ
ร้านอะไรคะ
อ๋อโต๊ะสนุกอังกอร์สนุกเกอร์นี้คือรู้จักกันหมดเลยค่ะในอำเภอ
อังกอร์สนุกเกอร์
ค่ะอังกอร์สนุกเกอร์ค่ะ
อังกอร์
ค่ะ
ว้าวแล้วมา
อังกอร์คือชื่อลูกสาวคนเล็ก
ครับวันนี้มากี่คนครับ
เอามาคนเดียวค่ะ
เครื่องมาคนเดียว
อ๋อขึ้นเครื่องมาจากอุบล
ใช่ค่ะด้วยใจมาด้วยใจ
อ้าว
นี่ลูกสาวสองคนนี้ไปรับ
ค่ะ
ครับลูกสาว
ค่ะ
ลูกสาวคนนี้ไปรับสองคน
ใคร
ค่ะมีลูกสาวสองคน
นี้ครูก้อยกับครูเก๋
เป็นครูเหรอครับ
มีคุณครูด้วยคุณครูมีลูกสาวอยู่
ครูก้อยครูเก๋ เป็นลูกสามีเขา
ลูกทำงานที่ไหนครับทำงานที่
เดี๋ยว
ดารา
อยู่
พูดให้หมด
จรัส
ที่โรงเรียนดาราจรัสค่ะ
เลย เดี๋ยวพูดให้หมดเลย
อ๋อเป็นครูของจอมขวัญเมื่อคืนให้รางวัล500
ครูเก๋ครูก้อย
เดี๋ยวเมื่อคืนเอ่ยชื่ออยู่เนี่ย
ที่เมื่อคืนที่บอกว่าครูเก๋ป้าเก๋ก็คือนี่แหละค่ะลูกสาว
อ๋อลูกสาว
ครูเก๋ครูก้อย
โอ้โหนี่ไม่แม่ยอดเยี่ยมมาก
ถามประวัติสิพี่แอนเล่าให้หมด
โอ้โหสุดยอด เอา
ถามอะไรไหมคะ
พี่แอดจะเอาอะไรหน่อยคุยชงไหมพี่แอดหน่อยพูดหน่อย
เสียงไม่มีอ่ะเสียงแหบ
เอาให้ ครูชวีพูดหน่อยครูชวี
ให้คุณหวีคุณหวี
อาจารย์จะพูดอะไรหน่อยไหม
เสียงแหบเสียงแหบ
โอ้เขาปรบมือเอา ปรบมือให้กับญาติของเราด้วยครับอังกอร์สนุกเกอร์จากอุบลราชธานีนั่งเครื่องมาครับ ไปแวะได้นะครับ ไปที่นู่นไปถามว่า คุณดอกอ้อ มาลัยทองต้องเป็นเจ้าของวงหมอลำใหญ่เลยหรือเปล่าอ๋อเป็นสนุกเกอร์โอเคโอเคโอเคชื่อเพราะมากเลย นะครับนี่ญาติเรานะที่ตัวอย่างที่ท่านรองประยุทธ์พูดถึงนะครับเป็นญาติ ฝ่ายที่ ฝ่าย เนี่ยฝ่ายรุ่งนภา นะครับฝ่ายรุ่งนภา เดี๋ยวเราจะไปเจาะญาติฝ่ายริ้วทองมั่ง ใครมาไกลของริ้วทอง